เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีแอปแอปหนึ่งมาแนะนำนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็สามารถหาเงินได้จริงนะครับผมนะเราก็สามารถหาเงินเข้า wallet ได้โดยตรงเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการหาเงินจากแอปนี้นะครับว่ามันจะใช้วิธีไหนในการหานะครับผมก็ใครที่แบบไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะสอนวิธีการแลกเงินให้ดูด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้ก็เดี๋ยวเราดูได้เลยนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้แล้วเนี่ยมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับก็ให้ดาวน์โหลดไปเลยนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็สามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับคือต้องบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยมันไม่ใช่แอปการพนันนะครับก็เป็นแอปที่เหมือนแอปไพ่แคงทั่วไปเลยนะครับก็สามารถหาโหลดได้ทั้งใน Play Store นะครับแต่ว่าในแอปนี้เนี่ยคือมันสามารถแลกเงินได้จริงนะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมเข้ามาหน้าเกมกันแล้วเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องทำเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับก็ให้กดมาตรงที่คำว่าเชิญนะครับนะครับก็ต้องกดมาตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ไม่กดมาตรงนี้มันก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับโอเคนะครับก็ให้กดไปเลยนะครับแล้วก็ให้กดไปตรงที่คำว่าผูกนะครับแล้วก็ให้ใส่โค้ดนี่เลยหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็สามารถรับ coin ได้ฟรีๆมา300 coin นะครับผม